สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการ มันไม่ใช่รายการอะมือ vlog หรอหรือเฮียอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเป็นที่กูทำแล้วก็ติดตามกูวันนี้มีภารกิจหนึ่งอันไม่ได้เกี่ยวกับขายของหรือว่าอะไร จะบอกว่าเอ็มมีแฟนคลับคนหนึ่งนะคะ ชื่อจะดึ้นตรงนี้เลย ชื่อน้องเป็นแฟนคลับรุ่นแรก เป็นคนที่ให้กำลังใจเอ็มมาตลอดทุกครั้งทุกงาน ทุกเทศกาลมีของมาให้มาที่บ้านเป็นธุระทำให้ทุกอย่างเหมือนคนในครอบครัวเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเขาจะเรียกเอ็มว่าแม่เอ็มเอ็มบอกว่าให้เรียกว่าพี่เอ็มเขาก็ไม่เรียกก็ถือว่าเป็นเหมือนลูกสาวเอ็มอีกคนนึงแล้ววันนี้เอ็มก็มีแบบเขาเรียกว่าไงอะเซอร์ไพรส์หรอก็ไม่เชิงเซอร์ไพรส์หรอกวันนี้นางจะต้องไปงานเลี้ยงเพราะว่านางทำงานบริษัทใช่ไหมก็จะมีงานเลี้ยงบริษัทปีใหม่อะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะแบบทำชุดแต่งหน้าทำผมให้นางไปเป็นแบบว่าเหมือนเจ้าหญิงแห่งงานนี้เลยก็อยากทำให้นางออกมาสวยที่สุด เพราะว่านางก็ไม่ค่อยได้แต่งตัวอะไรแบบนี้อยู่แล้วเราก็เลยแบบว่างั้นก็มาเดี๋ยวแม่ทำให้แต่วันนี้ก็หลอกนางว่าวันนี้เราไม่ว่างเราต้องไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ไม่รู้ว่าถ้ามาถึงนางจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าหรือจะยังไงหรือรู้อยู่แล้วหรือกูเผลอหลุดไปแล้วอ่ะก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวไปดูเพราะเดี๋ยวนางมาแล้วค่ะอันนี้เป็นแฟนคลับเอ็มเองนะคะ ชื่อน้องนะคะ วันนี้เขาจะไปงานเลยนะ
งานเลี้ยงบริษัท
ไปงานเลี้ยงบริษัทก็เลยเอาช่างเปียช่างใหญ่ช่างของเอ็มเลยนะคะกับช่างผมมาแต่งหน้าให้ แต่ออกจากบ้านก็คือรองพื้นมาเลย
ไม่กล้าออกจากบ้านหน้าสดจ้ะแม่ เนี่ยแล้วแม่ถ่ายแล้วหนูก็สดเลยนะ
Lavender's blue, dilly dilly, lavender's green. When I am king, dilly dilly, you shall be queen.
วันนี้จะเป็นลุคไหนดีคะเนี่ย
Flower ค่ะ
flower แปลว่า
ดอกไม้
ต้องให้สวยที่สุดในงานเลยนะ จะบอกให้ เอาแล้วจ้า ผมเริ่มแล้วจ้า แรงๆเลยนะน้องวันนี้ตอนที่เขาเดินที่เขาให้ถือป้ายเราวิ่งไปเลยนะ <laughs> ไหนดูเครื่องสำอางสิช่าง
Who told you so?
คือแต่ก่อนถ้ามีงานแต่งหน้าทำผมเราก็จะแบบแต่งให้เลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พอเริ่มเป็นดารามันก็จะดูจะรีดจะแปรงไม่ถนัดมืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังให้ผัวทำหน้าที่อยู่ผัวยังต้องทำอยู่จ้า ตอนนี้มาเป็นดารามันก็ดูแบบโอ๊ยไม่ได้เลยอ่ะหยิบจับอะไรไม่ได้เลย เอาจริงไม่ได้เวอร์นะตั้งแต่เริ่มมีชื่อเสียงอะเห็นกระเป๋าเครื่องสำอางก็จะอ้วกแล้วว่ามันแบบไม่รู้ดิ แต่ถ้าเห็นบทละครอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบตาลุกวาวไงแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบอะไรที่เคยทำที่แบบต้องออกแรงก็คือเหนื่อยแล้วอะงงอีดอกกินข้าวยังมีเครื่องบดเลยกูตอนเนี้ยไม่ได้เวอร์นะจะบอกว่าตั้งแต่พอย้ายมาอยู่บ้านใหม่พอเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยอาบน้ำถูสบู่ยังให้แม่บ้านถูให้เลยเพราะว่ากลัวหนักอะกลัวกล้ามขึ้นไม่ชอบหนักใจอ่ะอันนี้เป็นเริ่มวิงวิงยัง
เออเริ่มมี
สวยหวานลุคเจ้าสาวแต่งที่โรงลิเก
โอ้โห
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 ไม่เบานะคะอยากจะบอกอะไรกับลูกค้าทั้งหลายค่ะแม่เพราะว่าแม่ก็เป็นช่างแต่งหน้าดาราถ้าสมมติเป็นลูกค้าที่ดีห้ามอะไรบ้าง3สิ่งค่ะ
ห้ามพูดเยอะ
ห้ามพูดเยอะข้อ2
มีหรอ
ม
ไม่เคยีเจอค่ะลูกค้าแบบนี้
จริงเหรอ
กระจกอ่ะ
ส่วน
กระจก
ที่แบบขอดูหน่อยอย่างเงี้ย
อ๋อดูหน่อยเหรอ
แล้วก็แบบเริ่มนิด
มันก็ปกติแต่ว่าถ้าดูเยอะก็ไม่ได้ไง
อ๋อก็คือห้ามพูดเยอะห้ามดูกระจกเยอะอ่ะอันที่ 3ห้ามอะไรห้าม
เออห้ามดู ห้ามส่องกระจกเออ
thank you
ของงานแต่งที่ไม่ค่อยหลับค่ะ
ช่างคนนี้คือเป็นช่างของเอมนะคะเวลาเอมออกงานลุคอะไรใหม่ๆก็จะให้พี่เปียเนี่ยคอยดูแลพี่เอมตลอดเลย
อยากได้ยังไงมั่ง
อยากได้ยังไงไม่สนเพราะว่าพี่เปียเตรียมลุคมาแล้วต่อให้เราอยากได้ไปไหนพี่เปียก็จะมีของพี่เปียเองนะคะ
เออ
ห้ามเลือกเพราะช่างเป็นช่างช่างรู้แล้วอ๋อกากเพชรตอนนี้คือจะกลับมาฮิตใหม่อีกหนึ่งรอบพี่เปียก็จะเป็นผู้นำเทรนนะคะใครสนใจติดต่อได้นะคะไม่แพงแต่ว่าคิวอะคิวไม่
พี่เปีย แต่แพงมาก
เออแต่ของไอ้นี่
ค่อยได้นะคะอุ้ยใต้ตาเต็มเหมือนพี่เปียไปเติมฟิลเลอร์มาปะคะไม่บอกกูเลยนะคะพี่เปียอันนี้ช่างผมมีอะไรจะบอกไหมคะ
จ้ะ
ไม่มีครับเพราะไม่รับคนอื่นอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นช่างอินดี้เหมือนกันไม่ค่อยรับคนอื่นนะคะมีคนอาจจะงงว่าพี่เปียคือใครพี่เปียคือแก๊งเพื่อนพี่เอ็มตั้งแต่ประมาณป.6 อายุ 12 ตอนนี้ 32 ก็ 20 ปีทำไมถึงชื่อแก๊งว่าสวยสาวเซ็กครับพี่เปีย
นะเอาอันนี้อีกแล้วคุณจะตอบถูกไหมล่ะ
แล้วเอ็มคืออะไรส่วนสาวเซ็กกับเอ็มเป็นอะไร
เออ
มันก็ผัดกันป่ะ
คือมันเลือกใครก่อนพูดก่อนก็ได้อะไรอย่างงี้
เออถ้าเอ็มสวยอีโซน
อ๋อ
เออ
สาว
แต่ใครรู้ผู้ชายก็คือเซ็กเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เอ อแต่ส่วนใหญ่เอ็มจะเป็นเซ็กเพราะเอ็มจะเป็นเปรี้ยวซ่าหน่อย
เพราะเองขี้เลียงงูน
เปีย
อ๋อ
ได้อยู่นะ กูซื้อมีโอมาอีเปียเขาเรียกกูเจเอ็มมีโอกับใครนะเจเปีย
อีเปียอุโมงค์ว่าอยู่
เปียอุโมงค์เอ็มมีโออีซนทลาบก็คือจะใกล้กันหมดเลยเอ็มมีเปียมีซน3คนคือถือว่าเป็นแบบตัวท็อปของโรงเรียนสวย
แล้ววันนี้คือได้กินหมดใช่ปะ
ไม่กิน
ไม่ได้กี่ไม่ใช่ราชบุรียาวไปเลยนครปฐมเพชรคือโดนหมดเลยเก๋มากกูจะบอกคือเป็นแบบกระเทย3คนที่ทุกคนในราชบุรีตามตัวจะตบเก๋เนาะที่เราจะไปโดนตบที่บ้านโป่งตอนนั้นนะเพื่อน
โอ้โห
เยี่ยมตัวนำ นิสัยนิ่งอ่ะ
อีดอกไปสอนรีดมือกัน3คนกูอีเปียอีซนเจออีกระเทยคนนั้นไปยืนเบะปากใส่เขาตัวแม่เขาลากกูจะไปตบเลยค่ะเปียก็ช่วยแม่ตลอดนะเจอทักได้นะคะเอ็มเปียซนแบบสวยสาวเซ็กนะคะสเปคของชาย
ทำรายการในซอยสาวเซ็ก
โอ้โหตายวุ่นวายพูดที่อะไรก็ไม่รู้เรื่องทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ เอาแล้วจ้าเริ่มแล้วจ้าคิวต้องอุยหน่อยจ้า อันนี้แต่งลุคแบบว่าแต่งยังไงให้เพื่อนร่วมงานเกลียดนะคะ เป็นไงคะช่างผมอันนี้ผมทรงอะไรคะเนี่ยเรียกว่าทรงอะไรนะชมพู่
ส่งชมพู่ไปคาน
ชมพู่เมืองคานนะคะ นี่จ้าเสร็จแล้ว ปิ๊งปิ๊ง สวยหันหลังหันหลังหันหลังหน่อยนะ อ่ะปีนี้เขามาสวยทุกปีเขาเป็นแฟนซี คือเรื่องของเรื่องอ่ะคอนเซปต์เขาคืออะไรนะผีเสื้อ
ผีเสื้อ
แต่ว่าเราไม่ใส่ผีเสื้อ
เป็นดอกไม้
เป็นดอกไม้อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดชุดนี้ก็คือใครเป็นคนทำคะเอ็มเป็นคนทำ
กูทำ
อันนี้ก็คือปักมือ
มึงไม่มีส่วนร่วมอะไรเลยกูทำคนเดียวเลย
อันนี้ปักมือหมดเลยปักมือหมดเลยนะจ๊ะ
ตั้งแต่เดินซื้อผ้าออกแบบกูทำหมด
อ่ะเดี๋ยวลองใส่ชุดจะเป็นยังไง เฮ้ยสวย นี่ดูเป็นตุ๊กตาเลยเอาหมุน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 
ต้องใส่รองเท้า
ต้องใส่รองเท้าถึงจะสวยใช่ไหมชอบไหมวันนี้ชอบไหม
ชอบมากค่ะ
ทำไมถึงเป็นแฟนคลับเอ็มทำไมถึงเป็นแฟนคลับเอ็ม
ชอบหนูดูแล้วแบบหนูชอบหนูรักเห็นแม่หนูก็ขำละ
ต้อง <laughs> อาถามอีกอย่างทำไมเจอชอบสั่น
หนูตื่นเต้น
<laughs> เจอรอบนี้คือเบาลงแล้วแรกๆนี่คือเป็นตะคริวเลย
เบาแล้ว ครั้งแรกคือสั่นเลย สั่นจะแบบแม่ทักแบบสั่นทำไมเนี่ย
<laughs> ตอนแรกบอกเอื้อว่าวันนี้จะแต่งหน้าให้น้องเองแต่เอื้อบอกว่าไม่ต้องไปแต่งให้เปียแต่งเพราะน้องแต่งอ่ะมึงเป็นมันอยู่อย่างนี้แน่มาสั่งอย่างเงี้ย
สั่นสั่นสั่นจริง
โอ้ยชอบไหมชอบไหมชอบไหมสวยอ่ะเดี๋ยวไปดูเต็มตัวข้างหน้าบ้านเลยนะจ๊ะ
ชอบ
I love to dance, dilly dilly, I love to sing. When I am queen, dilly dilly, you'll be my king. Who told me so, dilly dilly, who told me so? I
สวยน่ารักเป็นตุ๊กตาไปฆ่าทั้งงานเลยนะวันเนี้ย
โดนตบทั้งงานแน่ๆแม่
<laughs> บอกว่าลูกใครบอกว่าเป็นลูกใคร
ลูกแม่เอ็มพ่อเอื้อค่ะ
อ่ะวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับภารกิจพาแฟนคลับมาทำสวยเพราะว่าน้องเป็นแฟนคลับเองมั้งแต่แบบรุ่นแรกๆเลยแล้ววันนี้นางก็มีงานที่นางจะต้องไปงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะมีอะไรให้เป็นของขวัญนะนึกออกปะนางก็มีหมดทุกอย่างแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าให้เอื้อทำชุดให้แล้วก็ทำหน้าผมให้จะได้สวยที่สุดในงานไปเลยก็เหมือนเอ็มนั่นแหละที่ไปไหนเอ็มก็สวยที่สุดในงานทุกครั้งเลยถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้เอ็มพาแฟนคลับคนไหนไปแปลงเพศทำหน้าอกทำจมูกทำนมอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวดูกันเลยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย จะเปีย ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะแค่นี้รู้เรื่อง